เอาคุณผู้ชมคะยังอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงอันนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นเลยนะคะรวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์ป่วนเมืองกลางดึกแล้วยังไม่พอยังไปใช้มีดไล่ฟันเด็กพิการจนได้รับบาดเจ็บและเห็นว่าก็มีชาวบ้านเจ็บไปด้วยกับเหตุการณ์นี้นะคะเด็กชายธนวัฒน์อายุ 14 ปีเป็นผู้พิการทางสมองกับในแบงค์อายุ 29 ปีนี่คือเหยื่อของความคึกคะนองของแก๊งวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลโคกมะม่วงอำเภอปะคำนี่ถูกทำร้ายบาดเจ็บโดยน้องธนวรรณพิการทางสมองถูกเตะที่หน้าบวมช้ำมีเลือดคั่งในตาแล้วยังถูกมีดฟันที่หูซ้ายและศีรษะด้วยส่วนแบงค์คนนี้ถูกมีดฟันที่หัวจนกะโหลกร้าวทั้งสองคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคดีนี้เกิดขึ้นกลางดึกของ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา นางรัตนาอายุ 58 ปีเป็นย่าของน้องธนวรรณเล่าบอกว่าหลานชายของย่าเนี่ยพิการทางสมองเพิ่งผ่าตัดสมองมาก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วคืนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายซ้อนท้ายรถจักรยานของเพื่อนในหมู่บ้านไปปักเบ็ดทีนี้พอขี่มาถึงสามแยกสวนปาล์มบ้านทรัพย์เจริญไปเจอแก๊งวัยรุ่นมากันเป็น10ขี่รถจักรยานยนต์มากันหลายคันมาหาเรื่องถีบรถหลานชายจนตกข้างทางตามมาทำร้ายซ้ำใช้มีดฟันจนเจ็บสาหัสส่วนเพื่อนของหลานชายวิ่งหนีรอดไปได้หลานชายของตนเองก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มก่อเหตุเลยคาดว่าเขาคงก่อเหตุเพราะความคึกคะนอง
มาถึงตรงนี้ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์มาเรียกให้จอดรถ เรียกให้จอดรถก็ พอแต่จอดรถหันรถกลับมันถีบรถลงเลยจ้ะ ถีบรถลงโอ้ยเตะไอ้คนที่ขับมาก่อนแต่ว่ามันบ่ถูก มันก็เลยวิ่งหนีแต่ไอ้ตัวหลานฉันนี่ ถูกเตะเขาเนี่ย มันนี่ มันก็เลยบ่รู้เรื่องมันก็สิสลบไปเลยนะ
คนเจ็บอีกคนนึงก็คือนายแบงค์ใช่ไหมคะทีมข่าวของเราก็เลยตามไปคุยกับนางฉลวยอายุ 52 ปีนี่แม่ของนายแบงค์แล้วบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาระเบิ้ลเครื่องเสียงดังมากตรงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านคนแถวนั้นเขาเดือดร้อนรำคาญไปหมดลูกชายก็คือในแบงค์ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนเพื่อจะไปตักเตือนแต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยใช้มีดฟันจนกะโหลกร้าวเย็บไป 14 เข็มตอนนี้ยังอาการสาหัสอยากให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีล่าสุดค่ะตำรวจนะคะติดตามจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาได้ 10 คนแล้วดูอายุนะอายุ 14 ถึง 16 ปี ยังอายุไม่เยอะเลยทุกคนก็ยืนยันตรงกันว่าก็ก่อเหตุใช้มีดฟันในแบงก์กับเด็กชายอายุ 14 ปีจริงส่วนคนฟันคือในเกมเนี่ยอายุ 16 ปีตอนนี้เกมยังหลบหนีอยู่ก็ตำรวจก็จะเร่งตามตัวเกมมาดำเนินคดีนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ